ทหารฝ่ายกิจการพลเรือนจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์เมื่อปีพุทธศักราช 2549 และมีความเดือดร้อนจำนวน 16 คน และมีนักเรียนจำนวน 1 คนศึกษาต่อไป สำหรับปีพุทธศักราช 2555 มีนักเรียนจำนวน 1 คนที่มีมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนท่าปาประชาอุทิศได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 20 ซึ่งหน่วยได้ประสานกับทางมูลนิธิแล้วและจะนำเงินส่งคืนต่อไป และโชคสังไทย ลำดับที่ 3 เด็กชายอนุวัฒน์เกิดเจริญ ลำดับที่ 4 เด็กหญิงนลิศลาสายวัน ลำดับที่ 6 เด็กหญิงวนิดาสุขนา ลำดับที่ 9 นายณัฐพงษ์เชื้อสูงเนิน ลำดับที่ 10 นายณัฐศาสตร์เชื้อสูงเนิน ลำดับที่ 12 นางสาวพิมพกาบุญไทย ลำดับที่ 15 นางสาว
จากภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น นั้นก็ฝากไว้ว่าที่เราจะสามารถจะกอบกู้ได้ ตัวเราเองและครอบครัวก็คือการศึกษา บากมา มากเพราะนั้นวันนี้ทุนที่เขามอบให้นั้นมาดี เราก็มีงานทำที่ดี มีรายได้ที่ดีก็สามารถจะดูตัวเองนะขอให้มุ่งไปถึงจุดนั้นแต่จะเอาแต่เรียนเล่นๆไปแล้วเกรดก็ต่ำเกรดของตัวเองให้สูงขึ้นนะท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวจะขออีกภาพนะฮะ เชิญผู้บัญชาด้วยครับ ผู้ปกครองสักขีพยานครับว่าได้รับมารับทุนจริงๆผมไม่ได้ไปเกณฑ์เด็กมาเชิญเลยครับผู้ปกครองเชิญนะ เชิญครับทั้งหมดเลยครับ